สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำ setting ที่ผมใช้อยู่นะครับในเกม Delta Force นะครับ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนมาที่ setting ครับ ไปที่กราฟิกนะครับ Display Mode ผมปรับเป็น Full Screen นะครับ เพราะว่าต้องการการตอบสนองที่ไวที่สุด เสร็จแล้วมาต่อที่ Refresh Rate นะครับ ผมปรับเป็น Auto นะครับ แล้วก็ Lock Frame Rate ผมล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเป็น Unlimit การ์ดจอมันจะทำงานหนักเกินไปนะครับ ความร้อนมันจะขึ้นครับ แล้วก็ เอฟ โอ วี ผมปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าต้องการการมองเห็นที่มันกว้างที่สุดนะครับ ส่วนกราฟิกผมปรับเป็น Low ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าอยากได้ เอฟ พี เอส ที่มันลื่นไหลที่สุดนะครับ เยอะที่สุด ปรับ Low ทุกอย่างครับ แล้วมาต่อที่ Super Resolution ผมปรับเป็น Off นะครับ เพราะว่าอยากได้ความคมชัดที่มากที่สุด ส่วนถ้าคอมใครไม่ไหวก็ลองปรับเป็น ดี แอล เอส ก็ได้ครับ แล้วก็เป็น balance ก็พอครับ ผมแนะนำประมาณนี้ แต่ผมขอปิด อันสุดท้ายนะครับ ผมปรับเป็น Low Latency นะครับ เสร็จแล้วมาต่อที่วิธีปรับจอยืดนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกขวาแล้วมาที่ NVIDIA Control Panel นะครับ ให้มาที่หัวข้ออันนี้นะครับ ปรับเป็นอันแรกนะครับ กด Apply กดใช่ กด Custom ไปที่ Custom Resolution ปรับเป็น หนึ่งห้าหกแปด ถ้าปรับต่ำกว่านี้มันเวลามองไกลๆครับ ภาพมันจะแตกเกินไป ผมแนะนำให้เป็น หนึ่งห้าหกแปด พอครับ กด Test กดใช่ เสร็จแล้วให้เรามาที่อันนี้ครับ แล้วกดโอเค เลื่อนขึ้นไปข้างบน แล้วก็กดที่เรา custom เอาไว้ครับ กด Apply กดใช่ เสร็จแล้วให้ทุกคนกลับมาที่หน้าเกมนะครับ ให้กดไปที่ Setting Graphic แล้วก็เลือกเป็นอันกลางนะครับ กด Apply แค่นี้ครับ จอของคุณก็จะยืดเรียบร้อย